มาแล้วครับสาวแอนอรดีนะครับมาแล้วนะครับ
นี่คือแอนอรดีนะแอน ลบนะครับลบนะครับ
เดินทางมาถึงแล้วครับตอนนี้ครับ ดูบรรยากาศด้านหน้านะครับ ฟังก็ฟังขยับไปเลย ไปบังไม่บัง เยี่ยมมา ก็บอยสิริชัยพร้อมแอนอรดีนะครับเดินทางมาถึงที่ลานปู่ศรีสัตนคราชแล้วนะครับวันนี้ครับ ยกน้ำเลือกกล่องเลยถึงย่างเนี่ย มันจะได้เดินเด้อ
ตอนนี้แอนอรดีนะครับก็มาถึงแล้วนะครับ พร้อมที่จะประกอบพิธีบวงสรวงในวันนี้นะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาในชุดขาวนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้เริ่มแน่นแล้วนะครับ ผู้คนเริ่มแน่นแล้วนะครับตอนนี้
เข้ามาแล้วกดแชร์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ขณะนี้ นี่
พิธีกำลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมเก้าอี้เก้าเอื้อกันแล้วนะครับ อะไร
ฟ้าเพจนี่ยังพี่น้องคนมาหลายคักหลายแน่เลยฮะ
โอ้ยเพจเจ้ากันลายเกินนี้เรื่องเก้าลายค่อยอีก
ข้าวอุเทนฝนมาแล้ว
โอ้นี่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 ไหม
เราไปบ่นอย่างไวๆเทพวะ
อ๋อ นี่ครับก็เลยจัดสถานที่ให้ไม่ ไม่ครับ
ก็วันนี้บอยสิริชัยควงแขนกับแอนอรดีนะครับ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
หมอลำใจเกินร้อยลำบวงสรวงใหญ่ที่องค์ปู่ศรีสัตนคราชจังหวัดนครพนมครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ครับ
นี่นะครับ
ที่ลูกเพจมองเห็นนี่นะครับ
ตอนนี้เฮาอยู่ ลาน พญาศรีสัตนคราชครับนครพนมวันนี้มา ร่วม พิธีรำบวงสรวงบูชาองค์พญาศรีสัตนคราชของบอยศิริชัยและแอนอรดีนะครับตอนนี้เป็นมหอดนะครับนี่ต้องเห็นว่า เสื้อขาวเป็นบอยนี่ก็ขาวเหมือนกัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังชม
เนี่ย เอาเพื่อนเชื่อเพื่อนใช้
โอ้ย เอฟ ซี เพิ่นก็หลายหลายกับห้องเต็มอยู่ ของ หมอลำใจเกินร้อย และแอนอดีแบน
มาแล้วนะครับ
ตามด้วยแฝด
ฝาแฝดนะครับฝาแฝด
ฝาแฝดน้อง้
โอ น้องอะไรนะ
น้องเพชรและน้องพลอย
น้องเพชรน้องพลอยนะครับมาแล้วนะครับแอนอรดีนะครับ
นี่แหละครับขวัญใจ ขวัญใจผู้เฒ่าทั้งหลายบ่
บอยสิริชัยนะครับ อุ้มลูกแฝดนะครับ
บ่หนีจาก มือถือก็ย้อนนี่แหละขวัญใจพี่น้อง
โอ้ เอฟ ซี นี่แน่นลานพญานาคเลยนะครับ
ก็กำลังทักทายกับ เอฟ ซี นะครับ
โอ้ยขาวเป็นแต่แพงครับพี่น้องนี่
มาแล้วครับ
ขอทำ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่เป็นพิธีบวงสรวงพิธีบวงสรวง อันนี้น้องเพชรน้องพลอย
ไอ้เอาไม้มาเนี่ย
ตอนนี้โอ้โห
นี่ครับบรรยากาศ ครอบครัวของบอยสิริชัยและแอนอรดี
ที่บวงสรวงเย็นนี้นะครับกำลัง
ทั้งคุณย่าและคุณยายมา
สำหรับลูกเพจที่เข้ามาที่หลังนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครพนมครับ
ที่ลานพญาศรีสัตนคราชนครพนมครับ
เป็นการติดตามของ
บรรยากาศ
แอนอรดีนะครับ พร้อมบอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับลำบวงสรวงใหญ่ที่จังหวัดนครพนม
ครับการกำลังไล่สดอยู่จากนครพนมครับพี่น้อง มาแล้ว
แต่แต่มองนี้มองนี้ยะ
นี่ฮะ
ทดสอบ สวัสดีค่ะพี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆทุกท่านค่ะเดี๋ยวขอความร่วมมือนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะให้สัมภาษณ์สื่อก่อนนะคะทีนี้อยากจะขอร่วมมือพี่พี่แม่แม่แฟนคลับทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เอฟ ซี ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เดี๋ยวรบกวนนะคะถอยออกจากประรำพิธีนิดหนึ่งนะคะ
ออกไปก่อนแม่ออกไปก่อน แอนแอน
นะคะขออนุญาตให้เข้าเฉพาะสื่อก่อนนะคะพี่พี่แม่แม่ขา นะคะขอความร่วมมือนิดหนึ่งนะคะอ่า โอเคนะคะใครที่อยู่ใกล้เคียงหรือด้านหน้าประรำพิธีนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านถ้าถอยได้ที่แล้วก็รบกวนนั่งที่พื้นให้เรียบร้อยนะคะเพื่อคนข้างหลังเขาก็จะมองเห็น นะคะโอเคขอบคุณพี่พี่แม่แม่ทุกท่านนะคะ โอเค ในส่วนเก้าอี้สีเขียวที่กันไว้สามแถวถึงสองแถวเดี๋ยวขอสงวนสิทธิ์ให้กับแขก ผู้ใหญ่ด้วยนะคะโอเคและส่วน สำหรับด้านหลัง ด้านหลังประรำพิธีนะคะ ในระหว่างที่สัมภาษณ์สื่อแล้วก็ประกอบพิธีนะคะไม่อนุญาตให้แฟนคลับลอดช่องทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ
ขอความเป็นสิริมงคลครับจริงๆแล้วเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ไม่ค่อยชอบบน ไม่ค่อยชอบบนเท่าไหร่นะครับก็ขอขอความสำเร็จครับในส่วนของ อ่าผู้บริหารทั้งของคณะหมอลำใจเกินร้อยหมอลำวงสองที่มีคุณแรมบอสบีโฮเทลนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์บอสแบนแล้วก็ส่วนของบริษัทของอรดีออเปอเรชั่นนะครับก็คือ อ่าคอนเสิร์ตวงอรดีแบนด์นะครับผมก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีผลงานเพลงอะไรหรือมีผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีเนี่ยก็ขอให้เป็นที่รักและก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ
คิวงานเป็นยังไงครับคิว
คิวงาน ของคณะหมอลำใจเกินร้อยเรายาวช่วงเทศกาลยาวถึงปีเจ็ดสิบถึงปีเจ็ดสิบห้าเลยฮะแต่ของแอนอรดีก็เต็มเต็มเนี่ย
มีทุกวันเลยจนยาวจนไปถึงเดือนมีนาแล้วค่ะ ก็ก็ก็ยัง ต้นเดือน
นอกจากโรงแรมแล้วก็จะมี จะมีแผนอะไร
การตอนนี้เรากำลังสร้างของสร้างอาคารโรงแรมมาค่ะแล้วก็ อาจจะมีอ่ามีในส่วนของหอพักอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติม ที่สารคามค่ะหลังมหาวิทยาลัยค่ะ
แสดงว่ามาในวันนี้แสดงว่าสิ่งที่ขอไว้ปังปังมาก
ส่วนไม่หนูไม่เคยไม่ไม่เคยขอหรือว่าเป็นเป็นสิ่งเป็นอย่างไว้แต่ว่าคือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนอีสานเนาะเป็นคนอีสานเป็นลูกหลานคนอีสานก็อ่านับถือปู่กับย่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในใจอยู่แล้วแอนเป็นคนเชื่อเรื่องขององค์ปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยปีปีนี้เราเราบวงสรวงทำบุญกันดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชวนแฟนคลับมามาร่วมทำบุญด้วย
มีอะไรฝากผลงานที่จะเตรียมล่าสุดที่อยากฝาก แฟนเพลงแล้วก็เห็นบอกว่ามีฤดูกาล เก้าใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าครับเป็นเป็นยังไงครับปีที่เก้าเป็นยังไงครับตอนนี้ความคืบหน้าครับ
หมอลำใจเกินร้อยนะครับเราเดินทางมาสู่ซีซั่นที่เก้าก็คือปีที่เก้าที่ผมมาตั้งวง ครับก็เป็นฤดูกาลที่เราจะ อัปเดตทุกอย่างใหม่และก็พร้อมที่จะนำส่งให้ทุกท่านก็คือยี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบ ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่จะถึงนี้นะครับก็จะเป็นฤดูกาลใหม่ที่เก้าของเรา ส่วนบอยแอนเนี่ยก็จะมีซิงเกิลครับซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ทำเพลงมาประมาณสามปีแล้ว นะครับก็ช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มปล่อย teaser ไปแล้วครับผลงานเพลงแง่แง่แล้วก็ ฮักเดียวสุดท้ายแล้วก็
ออกเป็นแนวไหนครับ
แนวหมอลำครับผมแต่ว่าแง่แง่เฮียงงามนี่เป็นหมอลำแบบสนุกสนานสามช่าแบบจังหวะสนุกสนุกครับก็จะเนื้อหาของเพลงก็จะเป็นสนุกสนานไม่ไม่ไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับความ ความอกหักผิดหวัง แนวแนวของผมก็จะเป็นแนวแนว
อยากฝากความประทับใจที่มานครพนม
จริงๆผมเป็นคนที่ที่ชอบนครพนมแล้วก็ทุกๆจังหวัดที่แนะนำ ครับชอบหนองคายชอบอุบลราชธานีครับ มาเที่ยว แต่จริงๆมามาบ่อยนะอยู่ขึ้นมาแต่ก็ไม่ไม่เคยได้มาแบบเป็นทางการแล้วก็ไม่เคยได้ได้ทราบ ก็จะมาทำบุญบ่อยๆไหว้พระธาตุพนมหรือว่ามาที่นครพนมถนนคนเดินบางทีก็แอบมาด้วย ครับ
ความประทับใจของผมก็คือ ปกติแล้วเราอยู่ เราเราก็จะ จะมีคนได้มาแบบให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมบุญกับพวกเราเยอะมาก ปกติหนูมาก็ไม่มี <laughs> ใช่แต่ว่า
ก็ขอบคุณลูกเพจนะครับ ที่ร่วมติดตามไปกับเพจเทพข่าวร้อนครับ วันนี้อยู่ที่ลานปู่ศรีสัตนคราชนะครับ ก็เป็นแฟนของบอยสิริชัยนะครับ
ข่าวใหญ่สัมภาษณ์ จริงๆแล้วเราเรามาทำบุญบ่อยแต่จัดบวงสรวง ได้จังหวะที่ ได้ได้ได้พร้อมด้วยครอบครัวแล้วก็มีน้องเพชรน้องพลอยเข้ามานะฮะแล้วช่วงนี้ก็คือเราทำงานหนักมาสามปีเนี่ยแทบไม่ได้หยุดเลยพอดีช่วงนี้ก็หยุดครับอยากมา
วันหยุด
นอนที่นครพนมด้วยก็เลยถือโอกาสได้มาทำบุญด้วยครับ
นอนกี่คืนแล้วครับ
สองคืนครับ
สองคืน
อะไรดลใจให้แอนกับบอยมาสู่สายมูครับ อะไรดลใจปู่หรือเปล่า
มันเป็นวิถีนะฮะอย่างเช่นผมเป็นหมอลำเนี่ยถึงถึงจะบอกว่าเราอาจจะไม่ได้ลึก
ใช่ ค่ะ
ขนาดนั้นแต่ว่าด้วยวิถีคือเราต้องต้องต้องมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วโดยเฉพาะลูกหลานคนอีสานเนี่ยคือพญานาค
ใช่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  ใช่ ใช่
ครับ
ฝันดีไหมเมื่อคืนฝันดีไหมปู่ฝันถึงไหมหรือว่า
ฝันดีครับเมื่อวานผมฝันที่อุบลก่อนที่จะเดินทางมาผมฝันว่าเหมือนกับไปที่ไหนสักแห่งของแอนแล้วผมบอกว่าแอนเราเดินเข้าไปตรงนี้ไหมมันเหมือนกับเป็นเป็นภูเขาเหมือนเป็นเกาะแล้วเป็นภูเขาแล้วเดินเข้าไปก็เจอเจอเหมือนกับ
ค่ะ
สัตว์ของปีนักษัตรนะครับชวดฉลูขานถมลงแต่เป็นเป็นเป็นเหมือนตุ๊กตาแต่เป็นสีทองนะครับยิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งเจอเยอะประมาณนี้ก็ตึก
ได้ซื้อเลขอะไรเสี่ยงโชคไว้ไหมครับ
<laughs> ยังครับ
คิดที่อยากได้ตัวเลขวันนี้บอยแอน
ฝากนะครับเลขนะครับได้
ยัง
มีจุดตัวเลขอะไรไหม
ได้ซื้ออะไรไว้หรือยังครับ
ยังเลย
มีจุดตัวเลขมงคล
ยัง
ครับ
ไหมมีไหม
ยังครับผม
ให้ทางจุดมีไหม
ไม่อันที่จริงเราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ซื้อหวย
มีมีท่าน น้องเพชรน้องพลอยแย่ๆบ้างบอกใบ้ๆบ้างก็มีบ้างค่ะ
อะไรครับอะไรครับบอกบอกเอฟ
แต่แต่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้พูดเลยใช่แต่งวดที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็
ซีหน่อยครับ อ๋อครับครับ
เมื่อที่แล้วก็ถูกหวย
มีบ้าง
เหรอถูกอะไร
ซิงเกิลใหม่ของแอน
ของแอนมีค่ะมีสองเพลงมีอ่าฮักบ่าวสกลนครค่ะแล้วก็ อ่า
ออกพรรษาน้ำตาโลน
<laughs> ออกพรรษาน้ำตาโลน
ครับผม
ซึ่งเป็นเพลงของพี่บอยแต่งเองจริงๆจริงๆตั้งใจว่าจะมาถวายเสียงแต่ว่าด้วยด้วยด้วยความ
ผมแต่ง ยังไม่ปล่อย
เสียงพี่แอน ด้วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้มีถวายเสียงด้วยเนาะ
มีมีค่ะมีค่ะ
ไม่ว่า
ก็ก็